สวัสดีครับวันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจครับมาเล่าสู่กันฟังครับเนื้อหาสาระในคลิปนี้จะมาพูดประเด็นต่อจากคลิปที่แล้วนะครับก็คือเรื่องโครงการบอกดิน2ครับสำรวจข้อมูลที่ดินเพื่อออกโฉนดนะครับซึ่ง คลิปนี้จะมาบอกว่าเอกสารสิทธิ์อะไรบ้างที่แจ้งได้ครับเนื่องจากมีหลายคนถามไถ่กันเข้ามาก็เลยจะมาเลยว่าเอาให้เลยว่าชัดเจนยิ่งขึ้น ทบทวนจากคลิปที่แล้วว่าแจ้งได้ตั้งแต่ตอนไหนเดือนนี้เดือนมีนา2564นะครับเริ่มแจ้งได้แล้วครับเพราะเขามีกำหนดการแจ้งมีนา64ถึงมิถุนายน2564เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าโครงการบอกดิน2นั้นเริ่มแล้วนะครับ และ หลายๆคำถามบอกว่าสำหรับชาวบ้านชาวช่องตาสีตาสาตามียายมาคนบ้านเราครับที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีสมาร์ทโฟนทำยังไง ทำไม ต้องแจ้งผ่านสมาร์ทโฟนเท่านั้นหรือตอบครับ ช่องทางการแจ้งมีอยู่4ช่องทางครับมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์ครับ4ช่องทางมีอะไรบ้างเรามาไล่เรียงกัน1ครับเว็บไซต์บอกดิน2บอกดินเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษครับ BOKDIN นะครับ2นั่นแหละครับ แล้วก็ Line ครับ Line ID ที่ดินครับ TEEDIN นะครับแล้วก็คลิกที่เมนูบอกดินนะแล้วก็แอปพลิเคชันสมาร์ทโฟนแอปพลิเคชัน Smart Land นะครับคลิกที่เมนูบอกดินแล้วก็ช่องทางสุดท้ายครับสำหรับใครที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตครับที่สำนักงานที่ดินทั่วประเทศทั้ง 461 แห่งเขาบอกว่า เรียกว่าสแกนเข้าระบบบัตรบอกดินเขาว่าอย่างนั้นนะครับซึ่ง หลังจากที่เรียกว่ามีการแจ้ง เข้าไปในตามโครงการบอกดินแล้วเนี่ยกรมที่ดินเขา ก็จะได้ดำเนินการตรวจสอบนะรวบรวมข้อเท็จจริงหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วตอบกับให้ผู้แจ้งทราบว่า สิ่งที่ท่านแจ้งไปที่ดินที่ท่านแจ้งไปเนี่ยมีวิธีการดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างไรได้บ้างนะครับถามว่าเอกสารสิทธิ์ ประเภทไหนที่ต้องแจ้งนะครับกรมที่ดินเขาบอกว่าการรับแจ้งตามโครงการบอกดินปี 2564 นั้นนะครับเป็นการแจ้งที่ดินทุกประเภทครับที่ยังไม่มีโฉนดที่ดิน ที่ดินทุกประเภทที่ยังไม่มีโฉนดที่ดินนะครับทั้งมีหลักฐานและไม่มีหลักฐานครับไม่ว่าจะ ไม่มีหลักฐานก็คือพวกพบทนั่นแหละครับที่ดินพบทซึ่งปัจจุบันกลายร่างเป็นพดส.
พวกน3 น3กน3ขสค1ใบจองและอื่นๆนะแจ้งได้หมดครับถ้ายังไม่มีโฉนดนะสรุปให้เข้าใจง่ายๆหลายคนก็จะเรียกว่าสงสัยว่าอะไรบ้างที่แจ้งได้อะไรที่แจ้งไม่ได้ แต่การแจ้งนั้น ต้องแจ้งตามความเป็นจริงครับถ้าจดแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยก็จะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ครับพ.ศ. 2560 ในเรื่องของการนำเข้าข้อมูล เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จครับโทษจำคุกไม่เกิน5ปีนะครับโทษสูงทีเดียวนะครับสำหรับกรณีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้ง2อย่างทั้งจำและปรับนะหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะหวังว่าจะมีประโยชน์อยู่บ้างไม่มากก็น้อยลาไปก่อนสวัสดีครับ